สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N,Do20 นะฮะ คลิปนี้จะแสดงวิธีเข้า YouTube นะครับ เมื่อเราพิมพ์คำว่า N,Do20 Note ขึ้นมาให้ เมื่อกดลิงก์เข้าไปที่ชื่อของช่องนะครับ แล้วก็เลือก About ทางขวามือสุดนะฮะ ถ้าอยู่ในมือถืออาจจะต้องสไลด์นิดนึง ก็จะเห็นลิงก์อยู่ข้างหลังนะครับ ลิงก์ส่วนล่างเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ส่วนที่สำคัญก็คือ Paper Document ที่คลิกเข้าไปแล้วก็จะไปโชว์หน้าของคู่มือการใช้งาน ก็ลิงก์สำหรับแอปพลิเคชันสำหรับ Setup นะครับ เมื่อเข้าไปเนี่ยสามารถที่จะเลือกดาวน์โหลดมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ จากนั้นก็สามารถที่จะใช้ USB หรือว่า Bluetooth ในการส่งไปสู่มือถือที่ต้องการติดตั้งต่อไปนะครับ